ก็กราบสวัสดีครับ พบกับผมบักลิงนะครับ ตั้ง จากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานเป็นเดือนเลยนะครับสองเดือนสามเดือนเลยได้ ก็วันนี้จะมาสอนเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนใน TikTok ครับมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ สำหรับคนที่หาช่องใส่โค้ดไม่เจอนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะช่องใส่โค้ดนี่มัน บางคนมีบางคนไม่มีนะครับสำหรับคนที่มีช่อง ใส่โค้ดเนี่ยต้องเป็นโทรศัพท์ที่ไม่เคยโหลด TikTok เลยนะครับ ต้องเป็นโทรศัพท์ที่ไม่เคยโหลด TikTok และคนที่ เป็นสมาชิกเก่าแต่ ไม่มีมันจะไม่มีช่องใส่โค้ดนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจเราสามารถขอช่องใส่ โค้ดได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ จะมาอธิบายด้วย เดี๋ยวแม่งงง ก็อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่แอป TikTok นะครับ ตอนนี้วุ่นวายมากเลยทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เข้าไปแอป TikTok นะครับ ปั๊บ ปั๊บรอโหลดเน็ตช้ามากเลย เราก็เลื่อน ของผมมันไม่ขึ้นนะครับ ให้เราเข้า เพื่ออ่าขึ้นมาแล้วขึ้นเป็นเหรียญนะครับ แต่บางคนไม่ขึ้นนะครับ ไม่ต้องตกใจให้เราไปเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้ว ทุกคนเห็นเหรียญข้างบนไหมครับ มุมซ้ายมือนะครับ ตรง ชื่อเราข้างบนนะครับ จะเป็นเหรียญสีทองอยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ครับ โอ้ช้ามากเลย อ่า มาแล้วครับ ตอนนี้กิจกรรมมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมเปลี่ยนไปเรื่อย ก็ ผมจะมาบอกการเชิญนะครับ ก็ การเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนก็ง่ายๆ ก็ ให้เรากดที่เชิญนะครับปึ๊บ เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดคัดลอกลิงก์ พอเรากดคัดลอกลิงก์ปุ๊บ ให้เราส่งให้เพื่อนเรานะครับ คนที่ไม่เคยใช้ TikTok เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นคนที่ไม่เคยใช้ TikTok และเป็นเครื่องเป็นโทรศัพท์ที่ไม่เคยโหลด TikTok เลยนะครับ ก็ เนี่ยครับ รางวัลแรกมันก็จะได้เยอะหน่อย ก็ประมาณ พันห้าร้อย นะครับ ทีนี้ผมก็ถอนไปทีนึงแล้ว ตอนนี้มันอัปเดตใหม่นะครับ ก็กิจกรรมมันก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ พอหมดอายุมันก็จะต่ออายุให้เราเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องตกใจ ผมแนะนำนะครับ ถ้า ทุกคนไม่มีเพื่อนให้เชิญนะครับ ทุกคนเดินไปหาพ่อแม่ ของทุกคนนะครับ หรือน้องที่ เล่นโทรศัพท์ที่ยังไม่ได้โหลด TikTok นะครับ ทุกคนเข้าไปเลยครับ แย่งโทรศัพท์เลย ล้อเล่นนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปเช็คโทรศัพท์ เพื่อวิธีทำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปเดินหาเพื่อนที่ไหนนะครับ อ่า นี่เป็นการแนะนำนะครับ ก็สำหรับการเชิญ อีกแบบหนึ่งคือคัดลอกรหัสเชิญนะครับ แต่ ทุกคนจะสงสัยว่าคัดลอกไปแล้วใส่ตรงไหนมันไม่มีช่องให้ใส่นะครับ ก็ผมจะอธิบายว่า เครื่องที่โหลด TikTok เคยโหลด TikTok ต่อให้ทุกคนลบหรือแล้วโหลดใหม่มันก็ไม่มีนะครับ เพราะคุณมันจะจดละจำรหัสเครื่องของเรานะครับ เอ่อ เนี่ยดูของผมได้คนละพันเลยไม่รู้จะเชิญใครดีนะ ถ้าเชิญได้นี่รวยตายเลยดูดิ ห้าพันเลย โคตรเสียดาย ใครก็ได้ คนที่มาดูที่ยังไม่เคยโหลด TikTok ก็ ช่วยกดละลิงก์เชิญผมด้วยนะครับ ใส่ รหัสเชิญผมด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นการ สมนาคุณที่ดีมากเลยนะครับ ใส่ โค้ดของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ทุกคนมากดนะครับ ใครไม่กดไม่เป็นไรครับ แต่ ช่วยกดหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อ support การ ลงคลิปนะฮะ ก็มาดูกันว่า โทรศัพท์ของเราทำไม ในแอปของเราทำไมไม่มีช่องใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย คือ ช่องใส่โค้ดเอา ช่องใส่โค้ดมันจะอยู่ ตรงนี้นะครับ ใต้ตรงถอนเงินนะครับ ตรงนี้ แต่ของผมมันไม่มีนะผมผมเป็น โทรศัพท์นะฮะโทรศัพท์เก่ามันโหลดมานานแล้วมันเลยไม่มี สำหรับคนที่ซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้วโหลดใหม่ไม่ต้อง ทำอะไรเลยนะครับ มันจะขึ้นมาให้เองเพราะเราเป็นสมาชิกใหม่นะครับ การเชิญจะ เชิญได้สองแบบนะครับ คือลิงก์กับ รหัสโค้ดรหัสเชิญนะครับ อ่าแล้ว ผมจะมาบอกวิธีการ ขอช่องใส่ โค้ดนะฮะสำหรับ สมาชิกเก่า อันนี้ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ จะต้องรอดูกับ ทาง TikTok ด้วยนะครับ อ่ะเรามาตรงนี้เลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ปั๊บพอมาหน้าโปรไฟล์ปุ๊บ ให้เรากดไปที่สามขีดมุมขวามือนะครับ กดไปเลย แล้วให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่า รายงานปัญหานะครับ รายงานปัญหาผมเลื่อนผ่านมา ตรงรายงานปัญหานะครับ ตรงหัวข้อการสนับสนุน ให้เราคลิกเข้าไปที่รายงานปัญหานะครับปั๊บ อ่า แล้วเราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่าไลฟ์การชำระเงินรางวัลนะครับให้เราคลิกเข้าไปเลย ปั๊บ อ่า เนี่ยนะครับ ให้เรา กดอันมันจะมีหัวข้อเอ่อเลือกหัวข้อเออไอสัตว์อ่าทำพี่อะไรวะ ก็ให้เราเลือกการชำระเงินและรางวัลนะครับ กดเราไปเลยปั๊บเนี่ย อ่า มาเนี่ยพอมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงที่ปัญหาอื่นๆนะครับ ปั๊บ นี่ ปั๊บนี่ให้เรากดตรงที่ ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมนะครับ กดเข้าไปเลย ปั๊บ อ่าพอเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรา ใส่คำว่าเอ่อ ไม่มี ไม่มี ช่อง ใส่ รหัสเชิญ ครับ หรือคนจะใส่อีกแบบหนึ่งนะ เชิญ เพื่อนไม่ได้ใส่เพิ่มเข้าไปเชิญเพื่อนไม่ได้ แล้วมันจะมีที่ให้เราอัพรูปลงไปนะครับ โอ้ย ให้เรากลับไปที่ หน้าเชิญเพื่อนของเรานะครับ ปั๊บ แล้วให้เราแคปหน้าจอ หน้านี้นะครับแคปเข้าไปเลยแคปเลย จะแคปเข้าไปไหนวะ แคปปั๊บ อ่าเสร็จแล้วให้เรากลับไปที่หน้าเดิมนะครับกดสามขีด เลื่อนลงมา รายงานปัญหา แล้วก็ ไลค์การชำระเงินรางวัล แล้วก็การชำระเงินและรางวัล ปัญหาอื่นๆ และต้องการการต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม ปั๊บ โอเค เนี่ยผมมันจะยังอยู่นะครับ ไม่เอาไม่ช่องเฉยเลย ไม่มีช่องไม่มีช่องใส่รหัสเชิญนะครับ เออให้เราอัพ อัพโหลดอัพโหลดรูปเฮียลิ้นพันกันเฉยเลย อัพโหลดรูปหน้า ครับเรียบร้อยให้เรากดรายงานนะครับครับ ยังไงยังไง มาเรียบร้อย นี่ ขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะเราจะติดต่อคุณหาก ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ทำไมมา อ่าส่งคำขอส่งคำเสนอแนะของคุณเรียบร้อยแล้ว อ่า เราก็รอเขาติดต่อมาประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับ รอเขาติดต่อมาทางเมสเซจเรานี่แหละประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับ ก็บางคนก็อาจจะแบบเขาจะบอกมาว่า เอ่อ เนื่องจากคุณเป็นสมาชิกเดิม เราจึง ไม่สามารถเปิดช่องใส่รหัสโค้ดให้คุณได้หรืออาจจะมีอีกหลายๆอย่างหลายๆข้อความมาพูดไม่ได้ จะโดนบิน กูจะบินได้คนไทยบินได้ โคตรเท่เลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปปั๊มไลค์ TikTok ให้อีกนะครับเพราะมีคนขอมา มากมายเลยทีเดียว บอกให้ทำ iOS หน่อยแล้วจัดให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่ต้องกดแชร์ก็ได้กดไลค์ติดตามก็พอ โอเคครับขอบคุณครับมาละจุ๊บจุ๊บ นะจ๊ะ